สวัสดีครับ อ่า อยู่กับผมสัปเหร่อครัวแตกครับ มื้อนี้ เอฟ ซี ส่งของมาให้ กะ เป็นคุณฟิล์มครับ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ นี่แหละ ผมก็สิเปิดบ่มีมีดพี่น้อง อยู่ในห้องก็จะมีดอาคมเรานี่ล่ะเปิดโลด อืม อิหยังบุนี่เพิ่นส่งอิหยังมาให้ก็บ่รู้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ คุณฟิล์มเอ้ย จักผมสิอวยพรว่าจั่งใดล่ะเนาะ ขอให้ร่ำรวยๆครับ ธุรกิจเงินทองไหลมาเทมาครับ ตอนนี้เพิ่นก็น่าสิรวยอยู่แล้วล่ะ อ่ะ มีแสนให้ได้ล้านเด้อ มีล้านให้ได้หมื่นเด้อ เอฟ ซี เอ้ย คุณฟิล์มเอ้ย ให้เจ้ารวยๆเงินทองนะครับเด้อ เอ๊ะ มีดตัวนี้สามารถที่ชำแหละเนื้อสัปเหร่อได้เดะนี่ เพราะว่ามันเข้า มันมีดลงอาคมนะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องมันแม่นอิหยัง อยู่เทิงห้องครับมื้อนี้ คายากเผาผีอยู่ครับ เดี๋ยวแทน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  โอ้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  ปลาหมึกของมัก ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ส่งของมาให้น้องซีม ที่ส่งของมาให้น้องกินนะครับ อันนี้ก็หมาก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  อัน หมาก หมาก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 อิหยังเกาะ อิหยังเกาะหามหน่วยเหลืองๆนั่นมันจะได้ลืมชื่อมันคักแท้ หมากอิหยังเกาะ เอฟ ซี หมาก หมากหมากหมาก โอ้ก็สิว่าหมากอิหยังวะ นี่แหมนี่แหม โอ้ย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  ดีใจหลายดีใจหลายครับดีใจหลาย หมาก หมาก อิหยังวะ โอ้ยลืมชื่อหมากเนาะ หมาก โอ้ยมันสิบ่เหม็นห้องแอร์เราติพี่น้อง ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนหมากอัน ปลาหมึกนี่ เนาะอื้อ บ่ต้องเห็นหน้าสัปเหร่อก็ได้ดอกครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อ ร่ำรวยๆนะครับ มากมากบักเกาลัดก็บ่แม่นห่าน เกาลัดมันอันขัวเนาะ มาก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  มาก โอ๊ย จะได้มาลืมกันอินทผลัม เออมาอินทผลัม โอ้ยโอ้ยจะได้มาคิดบ่ออกบอกบ่ถูกพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคุณฟิล์มครับ ขอบคุณมากๆครับร่ำร่ำรวยๆนะครับทำมาหาขึ้นเงินทองมั่งมีสีสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ขอบคุณมากๆครับรวยๆมากครับ คลิปนี้อวยพรแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ